เอาละฮะโป้งฮะ อันนี้คือบัตรใบสุดท้ายจริงๆคำถามข้อนี้ ง่ายมากคำพูดฮิตติดปากของหนึ่งในสมาชิกวงเบอร์รี่คุโบะนะฮะ อย่างนัสยากิมิยาบิ คือคำว่าอะไร พี่
อีไตอีไตป่ะ นี่แหละ ผมเอง แต่กว่าผมจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยโหเรื่องมันยาวมากเลยนะ
พ่อคะพ่อพ่อคะ
จบอย่างสมบูรณ์แบบ
เธอไร้เดียงสา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอให้นานนานเธอไร้เดียงสา อย่าถือสา
โอกาสที่จะหาบัตรได้มาไม่ยากเลยเว้ย
ของในห้องกูมีอะไรขายได้ตังค์บ้างวะ
คอมมึงไง
กูใช้ทำงาน
ไมโครเวฟอะ
กูไม่มี
ทีวี
นี่หมดกูหาย
ตู้เย็น
กูกินน้ำเย็น
งั้นไอ้จักรยานมึงอะ
กูใช้ปั่นแก้เกา
ไอ้สัตว์นี่ขนาดมึงไม่มีแดกมึงยังจะเป็นเกาอยู่อีกเหรอ
กูไม่ได้ยืมตังค์มึง กูแค่ไม่มีตังค์เฉยๆอ่ะ